สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok Origin ที่คุ้มกว่าเติมเอง ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน overtopup ตอนนี้ทางร้านของเราก็มีโปรโมชั่นราคาอยู่ สอง โปรโมชั่นนะครับ คือโปรแรกใช้ ไอ ดี Pass โปรที่สองใช้ ยู ไอ ดี ราคาตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ยิ่งเติมมากยิ่งลดมาก overtopup รับเติมเกมมือถือ ราคาถูกที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทักเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมโตเกียวช่อง kyoziie หนึ่ง เอส ที นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา test รูน Meteor นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาของมันเลยดีกว่านะครับรูน Meteor เนาะ จริงๆเพื่อนๆหลายคนคงจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็นรูน อ่าอีกรูนหนึ่งนะครับช่วยเพิ่ม damage นะครับ boost damage ให้เรานะครับ นี่นะครับถ้าศัตรูนะครับมีเลือดมากกว่าเรานะครับมากกว่า ห้าพัน point นะครับผมซึ่งพวกบอสพวกมอนอะไรเงี้ยก็เยอะกว่าเราอยู่แล้วนะครับผม อ่ะอันแรกเลยนะครับก็ อ่าขั้นขั้นต้นเลยใช่ไหม มันจะ ยังขึ้นแน่ๆหนึ่งเปอร์นะครับสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระหว่างทางมาก็ได้อะไรนะ ได้เลือดนะครับได้เป็นกันเวทกันกายนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ อ่าเดี๋ยวพอมาขั้นสองใช่ไหม นะครับก็มันจะบวกเป็นจากหนึ่งถึงสามเป็น หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมา เหมือนเดิมครับเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มกันกายกันเวทนะครับ อ่าถึงเลเวลสามแล้วอ่าตรงนี้แหละที่ผมจะพูดถึงที่ผมจะมาลองอ่ามา test ให้ดูนะครับนี่ผมยังไม่อัพเลยนะเนี่ยผมเพิ่งได้นะครับผมเพิ่งได้วันนี้แหละเออก็เลยเดี๋ยวจะมา test ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันรู้พร้อมกันเลยนะครับว่า มัน คุ้มค่านะครับที่จะแบบ ที่แบบทำมาจนถึงเลเวลนี้หรือเปล่านะครับมันได้อะไรบ้าง หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับแต่ที่มันเพิ่มขึ้นมาเลยก็คือนะครับอ่ามันจะเพิ่มนะครับ Attack หรือ เอ็ม ไอ ของเรานะครับซึ่งมันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเล่นสายอะไรนะครับก็คือเพิ่มสูงสุดไปอีกถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเอาง่ายก็คืออย่างละสี่นี่แหละนะครับทำ damage อะไรขึ้นอีกสี่แล้วก็เพิ่ม Attack อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆก็ประมาณนี้เลย เนาะเพื่อนๆหลายคนอาจจะ ทำเกินไปแล้วนะครับหรือยังไม่ทำหรือแบบกำลังแบบลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะอัพจากขั้นหนึ่งไปขั้นสองดีไหมหรือจากขั้นสองมาขั้นสามตรงนี้ดีไหมนะครับแต่ของผมก็น่าจะเล็งไว้แค่ขั้นสามนะครับ อ่ะทำไมใช่ไหมทำไมถึงไว้แค่นี้ขั้นสี่มันได้อะไรบ้าง ขั้นสี่เพิ่มเท่าไหร่หนึ่งถึงห้านะครับก็เพิ่มมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแรงไหมก็แรงนะแต่ผมว่าราคาก็จะเจ็บอยู่ เออนะครับ ส่วน Attack ก็อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับแต่นะครับสามารถเพิ่มไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ ตัวเองอะนะครับ ผู้ชายนะครับต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง มัน มันมีโอกาสน้อยนะครับที่แบบเราจะ ใช้ตอนเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราอาจจะแบบ ตายไปแล้วก็ได้ก่อนที่จะได้ใช้นะครับเพราะว่าเราต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันถึงจะ ตัว damage ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มไปจนถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากแรกมันเท่าไหร่นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งมันใช้ยากเกินไป นะครับสำหรับผม ผมก็เลยเอ่อเลือกไว้แค่ที่ อะไรนะขั้นที่สาม นะครับเป็นหนึ่ง สี่แล้วก็สี่เท่าเดิม อันนี้คือ อ่าผมยังแบบมีงบทำแค่นี้นะจริงๆผมว่าผมอาจจะทำแหละแต่ผมแค่ไม่ซื้อเออแต่แบบที่ที่มาเนี่ยผมซื้อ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 มาเอาเลเวลสาม เดี๋ยวพอเดี๋ยวผมลงจูปิลอสหรือแบบเปิดได้มาผมก็คงอัพไปเรื่อยนะครับแต่ว่าผมคงไม่เอาเงินไป อ่าทุ่มลงเพื่ออัพนะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมพาไป test เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเอาเป็น เป็นอาชูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเป็นเอาเป็น test เป็นอาชู อืม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดออกให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อ่าถอดออกให้หมดถอดออกให้หมด อ่ะเหลืออันนี้ไว้นะครับซึ่งมันไม่มี Impact หรอกนะครับไม่เป็นไร แล้วก็ เฟืองผมก็ไม่ใส่นะเดี๋ยวผมถอดเฟืองก่อนเดี๋ยวเผื่อมันจะแบบ แกว่งไปแบบเยอะกว่านี้ นะครับเดี๋ยวผมใส่เป็นการ์ดกับ เซตนี่แหละครับทั่วไปแล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวอะไรบ้างวะ อ่าน่าจะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผม test เป็นอาชูแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปห้อง test กันนะครับ เราเอาแค่ buff เอ บี นะครับแต่ว่าเราไม่เอา buff อาหารนะครับเอาแค่ เอ บี ก็พอแล้ว มาเจ้าเก่าเจ้าเดิม น้องมุนไลท์ของเรานะครับ เราใส่การ์ดอะไรปกติเลยนะครับ ผมขอใส่เป็นสตูปสองใบแล้ว โอเค อ่าอันนี้ก็คือไม่มีอะไรนะ ไม่ได้ใส่รูนนะครับผม ไม่ได้ใส่เฟือง นะครับแต่ว่าใส่การ์ดแล้วก็เอาเป็น เอาเป็นปั๊บ เอ บี เฉยๆแล้วกันนะครับผม ผมผมผมไม่แจ๊ะด้วยนะเออผมไม่เอาไม่เอาปั๊บประดับนะครับ แปดสิบเก้า เดี๋ยวผมต่อยสัก อืม เท่าไหร่ดีวะ ต่อยสัก ห้าหมัดแล้วกัน เดี๋ยวต่อยสักห้าหมัดนะครับ แปดสิบเก้า นะครับ แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง แปด แปดจุดเก้าหนึ่ง แล้วกัน แปดจุดเก้าหนึ่ง โอ้ย ทำไมมันแกว่งยังวะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ถอดอะไรเปล่าวะ อ่ะ เอ่อ เดี๋ยวผม copy อ่า กลับเท่าไหร่ เก้าสิบสี่จุดสาม เอ้ย คนอื่นเขาเห็นป่าวะเนี่ย ถ้าผมแบบพิมพ์ในห้องนี้ได้ปะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นก็ไม่เป็นไรหรอก ไป เก้าสิบสาม อ่า โอเค ทำไมหมัดแรกมันเบาอย่างวะ ไม่รู้ ต่างกันชิบหายนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดสาม เอาสี่ทีก็พอแล้วปะ เอาห้าทีก็ได้นะนะครับ เดี๋ยวผมไปขอแบบขึ้นโน้ตขึ้นแล้ว แต่ผมเปิดให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนแบบดูด้วยตาของตัวเองเลย แล้วกันเผื่อผมแบบคำนวณผิดพลาดอะไรนะครับ เพื่อเป็นตัวเลขอย่างนี้แล้วกัน เก้าสิบสาม นะครับ ไอ้ครั้งแรกนี่มันยังไงวะ <laughs> ไม่รู้นะครับ มาเดี๋ยวเราลองคราวนี้เราลองมาใส่เป็นสีม่วงแบบขั้นที่สองนะครับ สีม่วงแบบขั้นที่สองอยู่ไหนวะ อยู่นี่นะ มาลองมาใส่ดูนะ เก้าสิบห้านะครับ เออ อ่า ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมห้าหมัดอย่างละห้าหมัดนะ เท่าไหร่แล้ววะ เก้าสิบหกจุดหนึ่งนะครับ อ่า ไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ว่า เก้าสิบสามจุดสี่ นะครับ เออ ก็ ก็แกว่งอยู่นะ นะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าจะง่ายเลย เพราะว่าพ่อค้าเขามีอะไรนะ power maximize เอ้ย เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็มีนะครับ เอ้ย มันผมขาดอะไรเปล่าวะ ไม่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เออ เหลือกี่เหลืออีกหมัดเดียวนะครับ ย้ำคิดย้ำทำนะครับ กดไม่รู้กี่ทีแล้วกดไปก่อน เก้าสิบสามจุดสี่ อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสาม เราไปดูอันแรกเท่าไหร่ เก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสาม ดูแทบไม่ออกนะครับ เออ เพื่อนๆดูออกหรือเปล่า แต่ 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 แต่สองครั้งแรกอ่ะ สองครั้งแรกเนี่ย มัน เก้าสิบห้า เก้าสิบหก อยู่เนาะ นะครับ อ่า คราวนี้ก็จะเป็น อัพเลเวล นะ เดี๋ยวเรามาอัพเลเวลนะครับ เอา โอ้ ใส่พันเพชรนะครับ มา หมด หมดละ หมด หมดนี้ หมด เออ ไหนมันบอกว่ามันได้ attack ใช่ไหม มัน เรา เราลองมาดูนะครับ เดี๋ยวผมปรับ เอ บี ใหม่ ไป อ่ะ เจ็ดสี่สองหก นะครับ มันจะขึ้นไหม หรือมันจะเพิ่มยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เจ็ดสี่สองหก อ่ะ ครับ เข้าไปนะครับ พลังเพิ่มนะครับ แต่ทำไมมันอะไรนะ ไม่เพิ่มนี่วะ เจ็ดสี่สองหก เท่าเดิมนะครับ เออ คราวนี้ก็ อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมก็มาลองเทสให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เออ อะไรนะ เออ มันเพิ่มหรือไม่เพิ่มยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวขออนุญาตกดอังเปาก่อนนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองอะไรนะ test damage กันใหม่นะครับ มา เว้ย ใครตกบ่อยไปเนี่ย ตึ้มนะครับ เก้าสิบหกจุดสอง ใส่เวลสาม เก้าสิบหกจุดสอง มา อย่างนี้นะ ไป เก้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับ อืม อ่า เริ่มดูดี เริ่มดูดี ดูดีนะ แรงขึ้นผมก็ชื่นใจแล้ว ตอนแรกตกใจนะครับ ว่าอะไรนะ อ๋อ ทำไมมันไม่บวก attack ให้วะ หรือมันบวก หรือมันไปบวกตอนไหน หรือมันไปบวก M attack วะ <laughs> นะครับ อืม มา เดี๋ยวอีกสามหมัดใช่ไหม ขอชื่นใจหน่อย เก้าสิบสี่จุดหก นะครับ เก้าสิบสี่จุดหก สองหมัด อย่าต่ำกว่า เก้าสิบสี่ ได้ไหมอ่ะ ขอ ขอร้องแหละ <laughs> ไหนๆก็ทำมาเสีย เสียตังค์แล้ว ให้แบบผลมันชื่นใจชื่นใจหน่อย นะครับ อืม มา เก้าสิบห้าจุดหก นะครับ มา ก็ถือว่าโอเคนะ เหลือกี่ที เหลืออีกทีนึงนะครับ ขอ เก้าสิบหก อีกสักทีหน่อยได้ไหม มา ขอ เก้าสิบหก ขอ เก้าสิบหก ได้ไหม อ่า เก้าสิบห้าจุดแปด ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าก็ ก็ ก็เพิ่มแหละ นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆเลยนะครับ ห้าหมัดแรกแบบไม่ใส่อะไรเลยนะครับ มี แปดสิบเก้า ด้วยนะครับ แต่ก็มีขึ้นไปถึง เก้าสิบสี่ สูงสุด ที่ เก้าสิบสี่ แบบตอนนั้นยังไม่มี ยังไม่ใส่รูนอะไรเลยนะครับ ยังไม่ใส่รูนตัวนั้น เนาะ มีสูงสุดต่ำสุด แปดสิบเก้า สูงสุด เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็มี มี เก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ด นะครับ ปะปาย อ่ะ แล้วพอใส่ตอนเป็นเลเวลสอง นะครับ ใส่ตอนเป็นเลเวลสอง มีสูงสุดเป็น เก้าสิบหก เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสาม นะครับ มี มีพอใส่เลเวลสอง มันจะลงไปต่ำสุดที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ เก้าสิบหก เนาะ แล้วพอใส่เลเวลสามเราเป็นไง ใส่เลเวลสาม ใส่เลเวลสามมี เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เนาะ ก็น่าจะพอเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ คำตอบให้เพื่อนๆได้อยู่นิดนึงนะครับ ว่า มันเพิ่มมาสัก กี่เปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มมาเท่าไหร่ เออ มันแบบคุ้มค่าที่เราแบบ อะไรนะ จะรีบซื้อมาทำไหม หรือแบบค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ รอ drop มาค่อยกดย่อยอัพไหม หรือแบบควรจะแบบ เอาเซนีไปกดซื้อเลย อะไรอย่างนี้นะครับ เนาะ จริงๆผมก็เขาเรียกว่าอะไรวะ แนะนำแค่ขั้นสามก่อน ก็พอนะครับ ถ้าสมมติเราจะแบบว่าจะแบบ ฝืนใช้แบบเงินเซนีตัวเองซื้อก็เอาไว้แค่ขั้นสามก็ได้ เพราะว่าเงื่อนไขที่ขั้นสี่มันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแบบ อืม ใช้ยากนิดนึง นะครับ ใช้ยากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเลือดต้อง ต้องเลือดต่ำกว่าเท่าไหร่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะ boost damage เพิ่มไปอีกนะครับเนาะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็มา test ให้ดูว่าเออควรจะแบบ เสียเงินเร่งซื้อหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็น่าจะพอได้คำตอบนะครับว่าเออมัน เลเวลสองเลเวลสามต่างเท่าไหร่ เม็ดใส่ต่างกันเท่าไหร่ ใส่เลเวลสอง เพิ่มเท่าไหร่ ใส่เลเวลสามเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่าไหนถ้าสมมติผมได้เฟือง เอ้ย ผมได้ rune ใหม่มาผมทำไง ตัวนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ตัวนี้ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่สีม่วง แล้วก็ใส่ อันนี้เท่าไหร่วะ สิบเปอร์โอกาสสามสิบนะครับ แต่ว่าเสียเลือดน้อย เสียเลือดแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปใส่สีฟ้า ตอนเนี้ยพีทผมอยู่แรงมากนะครับ มีโอกาส สี่สิบ เปอร์ ที่จะเพิ่ม damage สิบสาม เยอะกว่าสีทอง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสเยอะกว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับ ก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดเลือดตัวเอง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะมาก บางทีผม ผมไม่ได้ต่อย เออ ผมไม่ได้ต่อยนะครับ ก็คือผม ผมอะไรนะ ผมเล่นหมัดแจะใช่ไหม ผมปึ๊กเข้าไปปั๊บเลือดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิษ พีทก็ฮิวผมตายเลยอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเสี่ยง เดี๋ยวผมต้องไปลองดูอีกทีว่า อ่า จะใส่รุ่นไหนนะครับ เนาะ อ่า ใส่ ใส่ตัวนี้มา อ่า เนี่ยคราวนี้ ดูดีลดทีละสองหมื่น เออ ลดทีละสองหมื่นนะ ถ้ามันติด ถ้ามันเป็นรูนสีฟ้านะ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้สีม่วง ลดแค่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสีฟ้าคือ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองหมื่นสาม เอาง่ายอ่ะ เลือดผม เลือดผมแสนหนึ่ง เลือดลดไปอีกสองหมื่น เหลืออยู่เจ็ดหมื่นกว่าๆ พีทผมแบบ มีสิทธิ์หิวตายนะทีเดียว แล้วถ้าเกิดมันติดสองเม็ดพร้อมกันอ่ะ เออ ติดเม็ดม่วงกับ เอ่อ อะไรนะ ติดสีฟ้าพร้อมกันอ่ะ ผมก็ตายเลยนะ เนาะ นะครับ ก็มา test ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เพื่อนๆสำหรับ อ่า รูน Meteor นะครับ ถ้าใครแบบ เออ สนใจจะไปทำก็ จัดได้นะครับ damage ก็เพิ่มมาสักหน่อยนะครับ เผื่อใครกำลังแบบ หาวิธีเพิ่ม damage ตัวเอง หาวิธีปิดมอนให้ one hit เก็บเวลง่ายๆนะครับ เนาะ ก็ เออ ไป จัดได้นะครับ เนาะ โอเค ปะละ นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็มา test เอ่อ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันคุ้มค่าที่จะแบบทำหรือเปล่า นะครับ เนาะ ยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อ่าคอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ดูว่าเดี๋ยว อ่าคลิปหน้าผมจะมีคลิปอะไรมาฝากอีกมีทริคมีอะไรอีกนะครับแล้วก็ใครอ่าอะไรนะ จะเล่นพ่อค้าใช่ไหม mechanic ใช่ไหมก็ยังไงรอติดตามกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวอ่าถ้าคาสามเขาก็น่าจะย้ายไปไปเลยอะไรนะ ไปเล่นพ่อค้านะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครกำลังที่เอ่อกำลังจะ มองหาร้านเติมเกมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับแวะไปใช้บริการร้าน overtopup ได้นะครับ เนาะตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นกันอยู่นะครับเนาะราคาก็ถูกๆเลย นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับร้าน overtopup นะครับลิงก์ก็อยู่ใน description นะครับผมเนาะช่องทางการติดต่อก็มีทาง Facebook Line เว็บไซต์ก็มีนะครับผมส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับทักเข้าไปถามได้ในแฟนเพจนะครับลิงก์อยู่ใน description นี้เช่นกันนะครับผมหรือทักทายอ่าอ่าอะไรนะพูดมา ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะ โอเคคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับยังไงก็ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ